สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก RBK หรือ Rubrik ครับ เป็นบริษัทด้านความปลอดภัยข้อมูลบนคลาวด์เพิ่ง ไอ พี โอ ไปไม่นานนี้เอง ท่ามกลางความคาดหวังเอ่อค่อนข้างสูงเลย แต่ก็ดูเหมือนจะมีความท้าทายรออยู่ไม่น้อยเหมือนกัน วันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลมาครับ ทั้งภาพรวมบริษัท การเงิน ผลประกอบการล่าสุด ข่าวต่างๆ บทวิเคราะห์ และก็ภาพรวมอุตสาหกรรมด้วย เป้าหมายคือเอ่อเราจะมากลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญกันว่า จริง ๆ แล้วศักยภาพกับความเสี่ยงของ Rubrik เนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ เริ่มกันที่ตัวธุรกิจหลักก่อนเลยไหมครับ Rubrik เนี่ยเขาทำอะไรให้โดดเด่นเป็นพิเศษครับ
ได้ค่ะ หลักๆเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยข้อมูลบนคลาวด์นี่แหละค่ะ Cloud Data Security แต่ว่าจุดที่ทำให้ Rubrik เอ่อดูน่าสนใจเป็นพิเศษคือปรัชญาที่เรียกว่า Zero Trust Data Management ค่ะ
Zero Trust Data Management มันต่างจาก Zero Trust ทั่วไปไหมครับ
คือมันไม่ใช่แค่การจำกัดการเข้าถึงข้อมูลปกตินะคะ แต่ลงลึกไปถึงการปกป้องตัวข้อมูลสำรอง หรือ Backup Data ด้วยเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ไว้ใจอะไรง่ายๆ แม้กระทั่งข้อมูลสำรองของตัวเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือในยุคที่ ransomware มันโจมตีหนักมาก ๆ เนี่ย การที่เรามีข้อมูลสำรองที่เอ่อมั่นใจได้ว่ามันไม่โดนเข้ารหัสไว้ด้วย แล้วก็กู้คืนได้เร็ว ๆ เนี่ยสำคัญมาก ซึ่ง Rubrik เขาเน้นตรงนี้มาก ๆ เลยค่ะ ทำให้การกู้คืนข้อมูลมันน่าเชื่อถือกว่าเอ่อวิธีแบบเดิม ๆ ที่อาจจะยังเสี่ยงอยู่
ครับครับ เพราะภัยคุกคามมันซับซ้อนขึ้นเยอะ แล้วองค์กรก็ย้ายไปใช้คลาวด์กันมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ เทรนด์ Zero Trust ที่ข้อมูลสำรองนี่เลยกลายเป็นเรื่องสำคัญมากในยุคนี้
งั้นผลิตภัณฑ์เด่นๆ ก็คงเป็นตัว Rubrik Security Cloud ที่รวมๆโซลูชันพวกนี้ไว้ในแพลตฟอร์มเดียว
ถูกต้องค่ะ ตัวนั้นเป็นแพลตฟอร์มหลักเลย แล้วก็มีโซลูชันเฉพาะทางอย่างการกู้ข้อมูลจาก ransomware หรือการจัดการความเสี่ยงของข้อมูลที่ละเอียดอ่อนต่างๆ
ซึ่งแนวคิดและผลิตภัณฑ์พวกนี้มันสะท้อนออกมาในตัวเลขการเงินบ้างไหมครับ เห็นว่าเป็นบริษัทที่เพิ่ง ไอ พี โอ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าดูตัวเลขรายได้ที่ว่าเมื่อกี้นี้นะคะ ปีงบประมาณล่าสุดที่สิ้นสุดไปเมื่อมกราคม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย รายได้จาก Subscription โตเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เป็น ห้าร้อยสามสิบแปดจุดสาม ล้านดอลลาร์
อือหือโตเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็ตัวเลขสำคัญมาก ๆ ที่นักลงทุนจับตาดูเลยคือ เอ อาร์ อาร์ หรือ Annual Recurring Revenue ค่ะ คือรายได้ประจำต่อปีจาก Subscription นี้แหละ ไตรมาสล่าสุดที่เพิ่งประกาศไปเมื่อพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ตัวเลข เอ อาร์ อาร์ ก็พุ่งขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าแตะ แปดร้อยห้าสิบเก้าจุดสาม ล้านแล้วค่ะ
โอ้โห แสดงว่าลูกค้าองค์กรนี่เอ่อยอมจ่ายต่อเนื่อง แล้วก็มีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาเรื่อย
ใช่ค่ะ มันสะท้อนการยอมรับของตลาด แล้วก็ฐานรายได้ที่ค่อนข้างมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ
แต่ว่าการเติบโตระดับนี้มันก็ต้องแลกมาด้วยต้นทุนมหาศาลเหมือนกันใช่ไหมครับ เห็นว่าบริษัทยังเอ่อยังขาดทุนอยู่
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นจุดที่ต้องจับตาดูเหมือนกัน ปีล่าสุดนี่ขาดทุนสุทธิไปเกือบ สามร้อย ล้านดอลลาร์
สามร้อย ล้าน
ค่ะ ซึ่งจริงๆ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะสำหรับบริษัทเทคโนโลยีที่กำลังอยู่ในช่วงเอ่อเร่งโตมากๆ ต้องลงทุนเยอะทั้ง อาร์ แอนด์ ดี ทั้งการตลาดการขาย แต่มันก็เป็นจุดที่นักลงทุนกังวลเหมือนกันค่ะว่า เส้นทางสู่การทำกำไรหรือ path to profitability เนี่ย มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็ยังไง
ครับ การระดมทุนจากการ ไอ พี โอ ก็คงเข้ามาช่วยเรื่องสภาพคล่องในช่วงนี้ได้เยอะ
แน่นอนค่ะ ช่วยได้มากเลยทำให้มีเงินทุนมาหมุนเวียนขยายธุรกิจต่อได้
พอขาดทุนแบบนี้การจะดูว่าหุ้นถูกแพงด้วย พี อี ratio นี่ก็คงใช้ไม่ได้เลย
ใช้ไม่ได้เลยค่ะ เพราะตัวหารมันติดลบ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็เลยจะหันไปดูพวกอัตราส่วนเทียบกับรายได้แทน อย่างเช่น price to sales หรือหรือ พี เอส ratio
อ๋อ เทียบมูลค่าบริษัทกับยอดขายนั่นเอง
ใช่ค่ะ เพื่อประเมินมูลค่าโดยอิงกับศักยภาพการเติบโต มากกว่ากำไรที่เออตอนนี้ยังไม่มี
แล้วนอกจากตัวเลขผลงานด้านอื่น ๆ หรือตำแหน่งในตลาดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เห็นมีข่าวว่าไปจับมือกับพวกคลาวด์เจ้าใหญ่ ๆ ด้วย
มีค่ะ การร่วมมือกับ Microsoft เอ ดับเบิลยู เอส Google Cloud นี่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะเป็นการขยายช่องทางการขาย แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าองค์กรใหญ่ ๆ ได้ดี นอกจากนั้นก็ยังมีการเข้าซื้อกิจการหรือ เอ็ม แอนด์ เอ บ้าง อย่างล่าสุดก็ซื้อสตาร์ทอัพด้าน เอ ไอ มาเพื่อเสริมความสามารถให้ผลิตภัณฑ์ตัวเองด้วยค่ะ
แล้วถ้าเทียบกับคู่แข่งล่ะครับ ในตลาดนี้ Rubrik ถือว่าอยู่ตรงไหน
ในแง่ตำแหน่งทางการตลาดนะคะ Rubrik ถือว่าเป็นผู้นำเหมือนกันในกลุ่มการจัดการสถานะความปลอดภัยของข้อมูล หรือที่เรียกว่า ดี เอส พี เอ็ม Data Security Posture Management แล้วก็เรื่องการป้องกัน ransomware เนี่ยแหละค่ะ มีชื่อเสียงด้านนวัตกรรมพอสมควร แต่ต้องยอมรับว่าการแข่งขันในตลาดนี้สูงมาก ๆ ค่ะ ดุเดือดเลย
คู่แข่งหลักๆ นี่พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่า มีใครบ้างที่น่ากลัว
ก็มีทั้งคู่แข่งโดยตรงที่ทำธุรกิจคล้ายๆกันอย่าง Cohesity Veeam Commvault พวกนี้ก็เก่งๆ ทั้งนั้น มีเทคโนโลยีดีๆ แล้วก็มีฐานลูกค้าเดิมอยู่แล้ว แถมเอ่อผู้บริการคลาวด์รายใหญ่อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส Azure Google Cloud เอง ก็เริ่มมีบริการด้านการปกป้องข้อมูล การสำรองข้อมูลของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยค่ะ
อือหือ ก็คือเจอศึกหลายด้านเลย ทั้งคู่แข่งทางตรง ทั้งเจ้าของแพลตฟอร์มคลาวด์เอง
ใช่ค่ะทำให้ Rubrik ต้องพยายามสร้างนวัตกรรม แล้วก็หาจุดต่างให้เจออยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ฟังดูท้าทายมากเลยนะครับ แล้วมุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ล่ะครับ เขามอง RBRK กันยังไงบ้าง ยังเชื่อมั่นในศักยภาพการเติบโตอยู่ไหม
ส่วนใหญ่ถ้าดูจากบทวิเคราะห์ต่างๆ ก็ยังค่อนข้างมีมุมมองเชิงบวกนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ ให้เหตุผลหลักๆ ก็คือตลาดความปลอดภัยทางไซเบอร์โดยรวมมันยังโตได้อีกเยอะมากๆ เป็นตลาดที่จำเป็น แล้วก็โมเดลธุรกิจแบบ Subscription ของ Rubrik เอง ก็ดูมีแนวโน้มที่ดีในระยะยาว บวกกับเรื่องเทคโนโลยีที่เขามองว่าเอ่อยังค่อนข้างนำหน้าอยู่
แต่ก็คงมีข้อควรระวังที่เขาเตือนๆกันไว้ด้วยใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ หลักๆ ก็คือเรื่องที่บริษัทยังขาดทุนนี่แหละค่ะ แล้วก็การแข่งขันที่รุนแรงอย่างที่คุยกันไป แล้วก็เรื่องการประเมินมูลค่าหุ้น ที่อาจจะซับซ้อนกว่าบริษัทที่มีกำไรแล้ว มันต้องมองไปที่อนาคตเยอะหน่อย
ครับ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าระยะสั้นๆ สัก สามถึงหก เดือนข้างหน้านี้ อะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่เราควรจับตาดูเป็นพิเศษครับสำหรับ RBSK
อืม ระยะสั้นนี่คงหนีไม่พ้นผลประกอบการไตรมาสถัดไปเลยค่ะ ว่าจะยังทำได้ตามที่คาดการไว้ไหม โดยเฉพาะตัวเลขสำคัญอย่าง เอ อาร์ อาร์ ว่ายังโตแข็งแกร่งอยู่หรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ มีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกถึงการควบคุมค่าใช้จ่ายที่ดีขึ้นบ้างไหม แนวโน้มการขาดทุนมันเริ่มลดลงบ้างหรือยัง
ครับ นอกจากผลประกอบการแล้วปัจจัยตลาดโดยรวมก็คงมีผลด้วย
ใช่ค่ะ ภาวะตลาดหุ้นเทคโดยรวมก็มีผลต่อ sentiment เหมือนกัน
แล้วถ้ามองยาวๆล่ะครับ ศักยภาพจริง ๆ ของ Rubrik ในระยะยาวมันมาจากไหน แล้วความเสี่ยงหลักๆ คืออะไร
ระยะยาวศักยภาพหลักๆ โตมาจากหนึ่งคือตลาดความปลอดภัยทางไซเบอร์ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีอยู่ตลอดตราบใดที่ยังมีข้อมูลดิจิตอลมีภัยคุกคาม มันก็ยังต้องมีโซลูชันพวกนี้ สอง คือโมเดลธุรกิจแบบ SaaS หรือ Subscription เนี่ย ถ้าทำได้ดีมันจะสร้างรายได้ที่มั่นคง แล้วก็ สาม คือเรื่องนวัตกรรมต่อเนื่องค่ะ ถ้ายังพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้เรื่อยๆ ส่วนความเสี่ยงหลักๆ ก็ยังเป็นเรื่องเดิมค่ะ คือการแข่งขันที่รุนแรงมากๆ กับความสามารถในการเอ่อพลิกจากขาดทุนมาเป็นกำไรให้ได้จริง ๆ ในที่สุด
ครับ ก็สรุปได้ว่า Rubrik หรือ RBRK เนี่ยเป็นหุ้นเทคโนโลยีในกลุ่มความปลอดภัยทางไซเบอร์ ที่มีเรื่องราวการเติบโตที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ มีจุดแข็งชัดเจนเรื่องเทคโนโลยีโดยเฉพาะแนวคิด Zero Trust ที่ลงลึกถึงข้อมูลสำรอง แล้วก็การเติบโตของรายได้แบบ Subscription ที่สูงมาก แต่ในขณะเดียวกันก็แบกรับความท้าทายที่หนักอึ้งอยู่เหมือนกัน ทั้งเรื่องการที่ยังขาดทุนสะสมค่อนข้างเยอะ แล้วก็การแข่งขันในตลาดที่ดุเดือดจริง ๆ
ใช่ค่ะ ก็เลยมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะว่า ในโลกที่ข้อมูลมันกลายเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญมากๆ แล้วภัยคุกคามทางไซเบอร์ก็ซับซ้อนขึ้น ฉลาดขึ้นทุกวันเนี่ย ปรัชญาไม่ไว้ใจอะไรง่าย ๆ ของ Rubrik เนี่ย มันจะแข็งแกร่งพอที่จะสร้างทั้งเกราะป้องกันที่ดีให้กับลูกค้า และในขณะเดียวกันสามารถสร้างผลกำไรที่ยั่งยืนให้กับนักลงทุนได้จริง ๆ หรือเปล่าในระยะยาว
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
นี่คือโจทย์ใหญ่เลยค่ะ ที่เราคงต้องติดตามดูพัฒนาการของ Rubrik กันอย่างใกล้ชิดต่อไป